สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ช่อง Tech Ninja อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เนี่ยเราก็จะมาพูดถึงในเรื่องของประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจมากๆที่หลายๆคนอาจจะยังมีคำถามอยู่ในเรื่องของการสร้างแอปพลิเคชันว่าทุกวันนี้เนี่ยเราสามารถสร้างแอปพลิเคชันด้วยเครื่องมือที่เป็น Low code No code ได้เลยแบบ completely จริงๆไหม หรือจริงๆแล้วเนี่ยเรายังต้องใช้ full code หรือใช้ทักษะของทางโปรแกรมเมอร์เรายังต้องรู้เรื่อง coding อยู่ เดี๋ยววันนี้เราจะมาหาคำตอบไปพร้อมกัน แล้ววันนี้เราไม่ได้มาคนเดียว เราจะมีมุมมองจากทางโปรแกรมเมอร์ตัวจริงเสียงจริงเนี่ยมาร่วมพูดคุยกับเราด้วย ก่อนอื่นก็ต้องขอแนะนำแขกรับเชิญของเราก่อนเลยละกันนั่นคือพี่นิวจาก BorntoDev นั่นเองค่ะ
ครับผม สวัสดีครับสวัสดีด้วยครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับเรียกได้ว่าเป็นเป็นคลิปแรกของเราเลยเนาะที่เราได้มา
สวัสดีครับ อืม
X กันระหว่าง Tech Ninja กับ BorntoDev เนี่ย
ใช่ คือเห็นหน้าค่าตากันอยู่แล้วปกติ วันนี้เราอยู่หัวข้ออะไรนะครับ
เอาเราอยู่หัวข้อที่ว่าทางฝั่งพวกพี่เนี่ยมีข้อสงสัยนิดนึงอาอาจจะเป็นผู้ชมด้วยอะไรอย่างเงี้ยว่าจริงๆแล้ว
อืม
low code no code เนี่ยเราสามารถใช้ในการสร้างแอปได้แบบ
ครับ
complete เลยไหมโดยที่ไม่ต้องพึ่ง
อืม
full code หรือว่าโปรแกรมเมอร์เลยหรือจริงๆแล้วมันยังต้องพึ่งพากันอยู่หรือต้องใช้งานอยู่จริงๆหรือแบบอาจจะไม่ได้แบบได้ทั้งหมดเลย
อืม อ่าโอเค น่าสนใจครับน่าสนใจเพราะว่าประเด็นเนี้ยผมเองก็สนใจเหมือนกัน แล้วยิ่งไปกว่านั้นเออผมเห็นในตาม community เนาะหมายถึงว่ากลุ่ม Facebook อะไรพวกเนี้ยที่เขาก็มีคนเคยถามเข้ามาเหมือนกันว่า เอ้ย มันต้องเรียนเขียนโค้ดโปรแกรมไหมครับผมอยากได้แอปประมาณนี้อ่าหรือว่าไม่จำเป็นแค่แบบทำ
อืมอืมอืม อืม
low code no code ก็พอใช้เครื่องมือนี้นี้นี้ทำแค่นี้เพียงพอไหมนะครับก็เดี๋ยววันนี้เรามาพูดคุยกันกันละกันเราเตรียมข้อมูลกันมาแล้ววันนี้
อืม โอเคได้เลย ใช่วันนี้ก็เตรียมมาเพื่อมาเสิร์ฟทุกคนเลยจริง
พร้อมเลย อืมเอ่อต้องบอกคุณผู้ชมว่าวันนี้ก็จะได้คนละมุมเนาะอย่างพี่อาร์มี่เองก็ไม่ใช่ไม่ใช่ dev ใช่ไหมครับหรือว่าหรือว่าแอบ
ๆอืมใช่เรามาในทาง
dev ไม่มีใช่ไหม
เอางี้กันคือเคยมีความรู้เรื่อง
อ่า
dev มาก่อนแต่ว่าทุกวันนี้เราผันตัวเรามาอยู่เป็นตัวแทนของฝั่งที่
อ่า
non dev ละกันอ่าใช้ความรู้สมมุติว่าเราเนี่ยคือคนที่ไม่มีความรู้เรื่อง
อ่าโอเค
dev เลยอะไรอย่างนี้อ่าส่วนของน้องนิวเนี่ยก็จะมาเป็นตัวแทนในฝั่งของ developer หรือคนที่ใช้งานการเขียนโปรแกรมมา
อืม ครับ อ่าได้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  ถ้าเราเริ่มจากมานิยามมันก่อนไหมครับว่า full code low code แล้วก็ no code เนี่ย
มันคืออะไร
มันต่างกันอ่ามันต่างกันยังไงคืออะไร
อ่าโอเคได้ได้งั้นลองเริ่มที่น้องนิวเนี่ยที่เป็น
ได้ครับมา
developer เนี่ย full code เนี่ยมันคืออะไรหรือว่ามันต้องมี
ครับ
skill การทำงานอะไรยังไงบ้าง
อืม ได้ครับก็ถ้าคนไม่เคยเขียนโปรแกรมมาเลยเนาะเราจะเคยเห็นหน้าตาของโค้ดที่อยู่ในหนังเราอาจจะเคยเห็นแบบซีนที่แบบว่านั่งกดคีย์บอร์ดแล้วก็แต๊กอ่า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 อะไรขึ้นขึ้นขึ้นมาแบบนั้นใช่ไหมก็มีส่วนประมาณหนึ่งที่อาจจะใช่แต่ว่าส่วนใหญ่ไม่ใช่ละกันจริงๆก็ไม่ใช่ขนาดนั้นจริงๆแล้วมันก็คือภาษา
อืมอืม แล้วก็จะมีไอ้เขียวๆวิ่ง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 ขึ้นไป
programming นะครับที่ถ้าคนไม่เคยเขียนโค้ดอะไรเนี่ยก็ถ้าเกิดไปอ่านเนี่ยอาจจะอ่านไม่ออกหรือไม่เข้าใจว่าโค้ดตรงนี้มันทำงานอะไรยังไงซึ่งต้องบอกว่าตัวโค้ดเนี่ยมันมีหลายภาษามากๆเหมือนภาษาที่เราพูดกันแบบเนี้ย
อืม อืม
ตอนนี้เราพูดภาษาไทยใช่ไหมถ้าในคนทั่วไปก็อาจจะมีภาษาจีนภาษารัสเซียภาษาอังกฤษภาษา
อืม
programming ก็เหมือนกันมันมีหลายภาษาและวัตถุประสงค์ในการใช้งานก็แตกต่างกัน
อืม
หลายท่านอาจจะรู้จักเนาะเว็บไซต์ที่ทุกคนอาจจะใช้ดูอยู่ตอนนี้ผ่านเบราว์เซอร์อาจจะเข้ายูทูบ
อืมอืม
ดอท คอม อะไรอย่างนี้หรือแอปพลิเคชันที่เข้าผ่านโทรศัพท์ Android iOS หรือจะเป็นโปรแกรมต่างๆเกมที่เล่นทุกอันเนี่ยมีภาษา programming ของตัวเองขึ้นอยู่กับว่าใช้อะไรทำอะไรอืม
อ๋อจริงๆก็คือหมายถึงว่าแต่ละเกมเนี่ยคือใช้ภาษาที่ต่างกันด้วยถึงแม้แม้ว่ารูปแบบเกมจะดูแบบคล้ายๆกันอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่ก็แล้วแต่เขาเลยเราอาจจะต้องไป้หาข้อมูลดูเพิ่มเติมว่าไอ้เกมเนี้ยถ้าเกิดสงสัยนะว่าเขาทำมาจากภาษาอะไรแต่มันฟังดูยากเนาะแบบว่าเอ้ยใช้ภาษา
โอ
programming เอาไปทำอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันมีข้อดีอยู่เออข้อดีของการ
อืมอืม
full code คืออะไรพอมันเป็นภาษาที่มันเจาะจงมาแล้ว ว่าฉันจะเอาภาษาเนี้ยไปทำสิ่งนี้ มันทำให้เราสามารถ custom ตามความต้องการได้เยอะมากๆเช่นทำเกม
อ๋อ
อันนี้ก็คือชัดเลยสมมติ Unity อันนี้พูดชื่อเครื่องมือไปไม่รู้จักไม่เป็นไรนะครับ Unity Unreal Engine เนี่ยสมมติว่าเราอยากได้เกมที่มันมีการเล่นประมาณนี้
อืม
mechanic ประมาณนี้เราก็ทำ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 นู่นนี่นั่นไป หรือเอาใกล้ตัวหน่อยเว็บไซต์
อืมอืม
มีภาษาหนึ่งที่นิยมมากแล้วก็ต้องใช้ในการทำเว็บไซต์เนาะ
นั่นก็คือ เอช ที เอ็ม แอล
อ่า เอช ที เอ็ม แอล ถูกต้อง
อ่ะสรุปสรุป เอช ที เอ็ม แอล นี่เป็นภาษาไหม
อ่าเป็นไม่ใช่ภาษา
เคย
programming แต่เป็นแต่เป็นภาษาภาษาหนึ่งที่จำเป็นในการทำเว็บ
อ๋อโอเค
แต่ถ้าพูดถึงภาษา programming ในการทำเว็บก็คือ JavaScript เนาะ
อืม
เราจะสามารถใช้แทบทุกฟังก์ชัน หรือว่าเท่าที่เราจะนึกออกมี logic หรือว่าตรรกะกระบวนการคิดของตัวเองว่าทำยังไงให้แอปมันทำงานได้หนึ่ง สอง สาม สี่เนี่ยเขียนได้ตามใจเลยตราบใดที่เรารู้วิธีการเขียนภาษานั้นๆอ่าอันนี้คือข้อดีของ full code นะครับแล้วก็มันจะมีเครื่องมืออีกหลาย
อ๋ออย่างนี้
ๆ ตัวที่พูดชื่อไว้ก่อนเผื่อใครสงสัยคนที่ไม่ได้เขียนโค้ดมาดูแล้วแบบเผื่อจะสนใจเนาะอย่างเช่น
อืมอืม
ก็มีภาษา C อาจจะเคยได้ยินกันใช่ไหม C C plus plus Java กับ
อืมอืม
JavaScript ก็คนละอันกัน
อ๋ออย่างนี้
อ่าอะไรหรือว่าจะมีเครื่องมือที่ทำเว็บไซต์ที่มันอ่ามากไปกว่านี้อีกอย่างเช่นยอดนิยมหน่อยก็ React หรือว่า Vue หรือว่ายุคนี้ก็อาจจะเป็นแบบ Next.js Svelte Astro อะไรพวกนี้ก็ค่อนข้างนิยมขึ้นมาครับผม
อืม
นอกจากจะเรื่อง custom ได้เยอะแล้วครับพี่มีมันจะมีการจัดการ Memory
อ๋อ
อ่าอันนี้คือเรื่องเรื่องสำคัญเลยคือ
อ๋ออ๋อ
ถ้าใครมาฟังอยู่แล้วเป็น dev เนาะอาจจะแบบว่าเอ้ยภาษายุคใหม่ๆไม่ต้องจัดการ memory แล้วแต่ว่าจริงๆแล้วถ้าเราจะจัดการจริงๆมันก็มันก็ยังพอทำได้อยู่ในบางภาษา อันนี้อาจจะเป็นจุดที่ผมรู้สึกว่าแตกต่างกับ low code no code ที่ไม่ต้องจัดการ memory อาจจะเป็นเรื่องของการทำ testing เพราะว่าฝั่ง full code เนี่ยเราสามารถทำ automate test ได้
อืมอืม
ในผ่านในตัวโค้ดเลย แต่ว่าผมเข้าใจว่านะเดี๋ยวอาจจะเช็คอีกทีนึง
อืม
ว่าฝั่ง low code กับ no code เนี่ยถ้าเกิดอยากจะ test ตัวระบบที่เราทำขึ้นมาเนี่ยต้องทำ manual อย่างเดียวก็คือแบบลองเพิ่มข้อมูลจริงๆ
อืมอืม
อ่าลองแบบพอเพิ่มเสร็จปุ๊บแล้วก็เช็คข้อมูลที่มันขึ้นมาจริงๆ อะไรประมาณนี้ อันนี้คือสิ่งที่คิดว่า full code น่าจะแตกต่างจาก low code แล้วก็ no code
อืม
แล้วของพี่มีล่ะครับ low code กับ no code
อ่าโอเคทีนี้
เป็นเป็นมุมยังไงบ้าง
มันจะมี no code กับ low code นะจริงๆก็ให้เรียกว่าเป็นเหมือนแบบ no code เนี่ยมันจะเป็นเหมือนฝั่งตรงข้ามกับ full code เลยแต่ว่า low code เนี่ยมันอยู่ตรงกลางก็เริ่มที่ low code ก่อนละกัน
อืม
จริงๆ low code เนี่ยมันก็จะเหมือนคล้ายๆกับ full code แต่แค่ว่าเราเนี่ยมีการพัฒนาแอปด้วยการเขียนตัวเขียนภาษาต่างๆหรือเขียนโปรแกรมเนี่ยแค่บางส่วนแต่บางส่วนเนี่ยเราสามารถใช้การ
อืม
drag and drop หรือว่าใช้ template ใช้เครื่องมือที่เขามีอยู่แล้วเนี่ยในการ
อ่า ลากลากเอามาวาง
ใช่ในการสร้างได้เลยโดยที่แบบเราอาจจะไม่ต้อง custom มากซึ่งก็ลด gap ในการที่เราต้องใช้ความรู้เนี้ยไปได้ส่วนหนึ่งคือคนที่แบบอาจจะไม่ได้เป็น
อืม
developer จ๋าก็สามารถใช้งานได้ในพวกนี้เนาะก็สามารถทำแอปพลิเคชันได้อย่างพวกนี้ก็จะเป็นพวก
อืม
Power App อย่างในของฝั่ง Microsoft สามหกห้า ห้า
อ่า
หรือจะเป็นพวก Soft พวกตัว bubble dot io พวกนี้อ่ะแต่อย่างฝั่งของฝั่ง
ครับ
no code เนี่ยมันก็จะเป็นแบบ pure เลยก็คือเราเนี่ยแทบไม่ต้องเขียนโค้ดเลยไม่ไม่ไม่ได้เขียนเลยด้วยซ้ำบางอย่างเนาะอาจจะเป็นการเขียนสูตรเขียนอะไรอย่างนี้ซึ่ง no code เนี่ยมันเหมือนกับเราคือการ drag and drop หรือว่าสร้างจาก template ที่มันมีให้เลยเราก็สามารถทำแอปพลิเคชันสามารถใช้งานได้จริงๆเลยข้อมูลอะไรเงี้ยมันก็อาจจะไปเชื่อมกับพวก Google Sheet หรืออะไรพวกนี้ซึ่งมันก็จะค่อนข้าง complete ในตัวเองโดยที่แบบเราอาจจะไม่ต้องใช้คนที่มีทักษะในการเขียนโค้ดหรือเป็นโปรแกรมเมอร์เนี่ยก็สามารถทำได้คือจริงๆคือมันเทียบว่าถ้าเราตั้งใจศึกษาเนาะจริงๆใครก็ตามเนี่ยก็สามารถทำได้เช่นกันซึ่งแอปพวกนี้ก็อย่างเช่นพวก
อืม
Glide AppSheet พวกนี้ไม่รู้น้องนิวเคยได้ได้ยินมาบ้างไหม
อืมอืม แอป AppSheet เนี่ยเคยเห็นอยู่บ้างใช่ครับ
จริงๆของทางฝั่งพี่เองเนี่ยใน Tech Ninja เนี่ยก็มีการทำคอนเทนต์เรื่องของ AppSheet เนี่ยไปแล้วถ้าเกิดสมมติว่าใครสนใจเนี่ยก็ไปลองดูได้นะมันมีคลิปวิดีโอที่สอนทำตั้งแต่ศูนย์ถึงร้อยเนี่ยซึ่งอันนั้นน่ะจะไม่มีการเขียนโค้ดเลยแต่ว่ามันอาจจะมีการเขียนสูตร
อืม โอ้
Excel กับ Google Sheet นิดๆหน่อยๆในการคำนวณพวกแบบวันลาอะไรอย่างนี้ทีนี้
ก็คือหนีไม่พ้นการเขียนสูตรอยู่ดี
เอ่อทีนี้เอาลองมาลองถามเล่นๆเนาะในมุมของน้องนิวน่ะ
เออ ครับ
คิดว่าการเขียนสูตร Excel กับ Google หรือใน Google Sheet อะไรพวกนี้เรานับว่าเป็นการเขียนโค้ดไหม
อืมคำถามนี้
อืม
น่าสนใจครับถ้าเอามุมมองผมคิดว่ามันกึ่งกึ่ง
อ่ามันกึ่งกึ่ง
กึ่งกึ่งว่าจะเป็นทั้ง low แล้วก็ no code แต่แต่ไม่รู้นิยามของมันจริงๆเหมือนกันเนาะก็คือเพราะว่าเวลาเอาถ้าพูดถึงภาพรวม
อืมอืมอืม
Google Sheet เนี่ยผมคิดว่ามันเป็น no code เพราะว่าเราก็แค่กรอกข้อมูลลงไปแล้วก็มันเราสามารถมีกระบวนการอย่างอื่นมี process อย่างอื่นได้แต่การเขียนสคริปต์เนี่ยผมคิดว่ามันไปทาง low code ค่อนมาทาง low code หน่อยเพราะว่าไอ้โค้ดที่เราเขียนเนี่ยอย่างเช่นเขาใช่ไหมเขาเขา
อืม อืมอ่ะเป็น
if sum อะไรพวกนี้ครับมันก็เป็นสคริปต์ที่มันเหมือนกับเป็นคล้ายๆว่าการเขียนโค้ดแล้วกัน
อ่ามันก็คือในในในภาษาของการเขียนโปรแกรมจริงๆมันก็มีให้ใช้อะไรอย่างงี้นะอ่า
อ่า ใช่ใช่ใช่คือในในภาษา programming นะครับมันจะมีคำสั่งที่คล้ายเขาอะไรอย่างเงี้ยหรือว่า sum
อืม
อะไรอย่างเงี้ยมันมันคล้ายๆกันดังนั้นเลยคิดว่าถ้าเกิดใครที่เซียนเซียนเขียนสคริปต์ของ Google Sheet หรือ Excel เนี่ยมาเขียนโค้ดต่อเนี่ยน่าจะแบบว่าต่อยอดได้ง่ายขึ้น
อ่าเออก็จริงนะเพราะว่าตอนแรกๆอ่ะเรียกได้ว่าถ้าพูดถึงในมุมของฝั่งลูกค้าหรือว่าผู้ชมของฝั่งพี่เนาะบางคนอาจจะไม่เคยได้สัมผัสของการเขียนพวกแม้แต่สูตรพวกนี้มาก่อนพอมาเริ่มเขียนสูตรเนี่ยเขาอาจจะรู้สึกว่าช่วงแรกๆมันอาจจะรู้สึกยากทีนี้มันก็เลยอาจเป็นข้อสงสัยว่าเอ้ยแล้วการเขียนสูตรอย่างเงี้ยมันนับว่าเป็นการเขียนโค้ดหรือเปล่าแต่ว่าพี่ว่าพี่เห็นด้วยนะตรงที่ว่าพอเราใช้มาประมาณนึงอ่ะเราก็จะรู้สึกว่าถ้าเราเข้าใจเรื่องของการใช้สูตรเขียนสูตรพวกนี้แล้วว่ามันเหมือนเราสามารถเอาไปต่อยอดได้จริงๆแต่โอเคเราก็รู้แล้วว่าสเกลมันอาจจะต่างกันอ่ะรู้แล้วว่าอันเนี้ยมันแค่เลเวลแรกๆเออมันอาจจะไม่ได้หมายถึงว่าเดี๋ยวพอพูดไปแบบนี้ทุกคนจะเข้าใจว่า
อืม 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 อืมอืม ใช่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  เออเออเออ มันก็กระโดดไปเขียนโค้ดหมดเลยเออ
เขียนสูตรไปฉันสามารถเขียนโค้ดแล้วอ่ะอันนี้ต้องไปศึกษาอีกทีหนึ่งโอเคแล้วทุกคนล่ะครับคิดว่าการเขียนสูตรเนี่ยในมุมมองของทุกคนเนี่ย
ใช่ใช่ ใช่ครับ อืม
คิดว่าเป็นการเขียนโค้ดไหมถ้าเกิดใครมีแบบมุมมองยังไงก็สามารถมาแชร์มาคอมเมนต์บอกกันได้นะครับงั้นทีนี้พอเรารู้แนวทางแล้วเนี่ยอ่ะรู้แล้วว่า full code low code no code มันคืออะไรคราวนี้กลับมาที่คำถามของเราตั้งแต่ต้นคลิปหรือว่าเป็นหัวข้อประเด็นวันนี้เลยว่าแล้วสรุปแล้วการสร้างแอปพลิเคชันเนี่ย
อืม ครับ อืม
มันสามารถจบได้ด้วยตัว low code no code เลยไหมหรือว่าจริงๆเนี่ยมันยังเทียบไม่ได้หรือมันยังต้องใช้ full code อยู่ต้องใช้โปรแกรมเมอร์มาเขียนอยู่ในท้ายที่สุดแล้วอะไรอย่างนี้
โอเคพี่มีอยากตอบประเด็นนี้ก่อนไหมครับ
จริงๆก็อย่างของพี่เองเนาะถ้าเท่าที่เคยทำแอปพลิเคชันให้กับแบบให้คนดูมาเป็นตัวอย่างเป็นอะไรเงี้ยพี่ก็รู้สึกว่ามันน่าจะต้องดูจากขอบเขตแล้วกันเนอะว่าเราเนี่ยอยากให้แอปพลิเคชันของเราเนี่ยมันสามารถทำอะไรได้บ้างซึ่งถ้า
ครับ
scope มันไม่ได้ใหญ่มากบางครั้งเนี่ยเราสามารถจบได้ด้วย low code no code เลยเพราะว่ามันอาจจะแบบไม่ได้มีท่าที่ต้องใช้ยากมากเกินไปเงี้ยเราก็สามารถทำแอปใช้ง่ายๆในในการทำงานชีวิตประจำวันเราเงี้ยมันสามารถเชื่อมต่อให้สามารถเป็น
อืม
flow automation ต่างๆที่สามารถทำงานได้อัตโนมัติโดยที่ไม่ต้องเขียนโค้ดเลยก็ได้อ่ะแต่ว่าอาจจะยังต้องเขียนสูตรแบบที่เราคุยกันไปเมื่อกี้นี้อ่ะประมาณนั้น
อืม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  ส่วนถ้าในมุมมองผม อาจจะพูดถึงตัวระบบก่อนละกันที่หรือว่าตัวสิ่งที่เราจะสร้างขึ้นมาเนี่ยเราทำให้ใครใช้
อืมอืม อืม
อ่า คือถ้าคนเคยเรียนมาหรือว่าแบบพอรู้มาบ้างนะครับจะรู้ว่าเวลาทำแพลตฟอร์มหรือไม่ต้องแพลตฟอร์มก็ได้หรือว่าเครื่องไม้เครื่องมืออะไรขึ้นมาชิ้นหนึ่งเราจะต้องรู้ก่อนว่า
อืม
user เราเป็นใครพอพูดถึง user แล้วคนใช้ก็คือมนุษย์ใช่ไหมครับพูดถึงมนุษย์นึกถึงอะไรอาจจะนึกถึงปัจจัยสี่นู่นนี่นั่นใช่ไหมครับในปัจจัยสี่นั่นแหละมันมันมันมีสิ่งที่ซ่อนอยู่ก็คือความต้องการ
อืมอืม อืม อืม
อ่ะยังไม่ต้องพูดถึงระบบเลยเนาะเราพูดถึงมนุษย์ทั่วๆไปเลยเนี่ยเราทุกวันเนี้ยเรามีความต้องการอยู่ทุกวัน
อืมอืม
ใช่ไหมครับเราต้องการจะกินเราต้องการจะหายใจเพื่อมีชีวิตรอดต่ออะไรอย่างเงี้ย
อืม น้องการเงิน
อ่ะ อ่าเงินใช่นี่เรื่องสำคัญเลยนะครับขอยืมหน่อยครับ
เนอะจริง เอองั้นเดี๋ยวเราจบรายการตรงนี้เลยแล้วกัน
โอเค นั่นแหละครับมันก็สะท้อนมาถึงของที่มนุษย์ต้องใช้อย่างเช่นระบบที่เราจะสร้างอะไรพวกนี้มันมีความต้องการที่ไม่สิ้นสุดเช่นเดียวกันกับความต้องการของมนุษย์นั่นแหละเออจริงๆถ้าเกิดเคยเรียนมาอย่างที่บอกจะรู้เลยว่าการทำระบบระบบหนึ่งไม่มีวันเสร็จตราบใดที่มนุษย์ยังมีความต้องการอยู่จะอยู่ที่แค่ว่าเราพอใจแค่ไหน
อืม อืมอืม อ่า อ่าจากระบบที่มันมีฟีเจอร์เท่านั้นเท่านี้เท่านี้เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งมันก็จะมีมาเพิ่ม
อ่าเราพอใจแค่ไหน เราพอใจแค่ไหน ใช่ดังนั้นที่สิ่งที่จะสื่อคืออะไรครับสิ่งที่จะสื่อก็คือถ้าสิ่งที่เราจะทำเช่น low code no code เนี่ยมันตอบโจทย์กับความต้องการอยู่แล้วอ่ะก็แค่นั้นหมายความว่า
อืม
ทำได้เช่นถ้าสมมติ low code กับ no code เนี่ยทำได้ถึงการทำ automation เนาะต้องการที่จะแบบว่ามี workflow ที่ทำจากแอปหนึ่งสมมติทำอะไรแอป A พอทำเสร็จปุ๊บมีอีเวนต์อะไรบางอย่างเกิดขึ้นแล้วไปส่งผลกระทบต่อแอปตัว B อะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
ถ้าเกิดเราต้องการแค่นี้ก็จบข้อดีคืออะไรครับข้อดีก็คือคนที่ไม่ได้เป็น dev เนี่ยผมมองว่านะเออสามารถทำได้เลยหรือว่าเรียนรู้ได้ไม่ยากเท่าไปเขียนโค้ดเองอันนี้คือข้อดีหลักๆเลยที่ที่ผมมองว่ามันจำเป็นอ่ะดังนั้นก็เลยคิดว่าถ้าเกิดเราต้องการแค่นี้รู้แค่ low code no code ก็พอแต่มีข้อแม้ว่าเราจะต้องรู้
ก็สามารถทำได้ อืม
limit ความสามารถของมันว่าทำได้แค่ไหน
อ่า limit ความสามารถของของของเครื่องมือที่เราใช้อย่างตัวแอปพลิเคชันที่เราสร้างว่าจริงๆมันแบบสุดท้ายมันจะไปทำงานอะไรจบที่ตรงไหนเนาะ
อ่า ของใช่ใช่ ถูกต้อง ใช่
อ่ามันพอจะเป็นไปได้ไหมแน่แน่นอนว่าอย่างที่เราคุยกันมาเมื่อกี้มันน่าจะหมายถึงว่าเราพูดถึงแอปพลิเคชันสำหรับลงลางานแล้วกัน
อ่าลางาน
อ่าพอเราพูดถึงตรงเนี้ยพอเราบอกว่ามีขอบเขตแปลว่า การทำแอปลางานแอปนึงเนี่ยมันน่าจะมีหลายเลเวลว่าแบบเอ้ยลางานเนี่ยเราจะมีฟีเจอร์อะไรอยู่ในนั้นบ้าง มันเป็นไปได้ไหมที่ความเป็นจริงคือในธุรกิจเล็กๆ
อ่า
หรือ เอส เอ็ม อี เล็กๆ หรืออาจจะเป็นพี่ที่เป็นเจ้าของธุรกิจมา
ครับ
พี่สามารถลด scope ของตัวแอปพลิเคชันลงมาเพื่อให้มันทำงานด้วย
อืม
low code no code แบบง่ายๆ เพื่อใช้ในทีมก่อนได้ไหมหรือว่าจริงๆมันต้องกระโดดไปที่แบบที่ตัว full code เลย
เนี่ยอันนี้ก็ยิ่งยิ่งชัดเจนแล้วว่าผมว่ามันก็ได้นะก็คือเท่าที่รู้มาเหมือนจะตัว AppSheet เนี่ยน่าจะทำได้อยู่แล้ว
อืม
เหมือนจะมีฐานข้อมูลให้ด้วย
อ่านี่ฐานข้อมูลก็เป็นเหมือนแบบจริงๆมันก็ลงใน
ใช่ไหม อ่า
Google Sheet เหมือนเราเปลี่ยนจากการที่เราเนี่ยบันทึกข้อมูลใน
อ่าอ่า
Google Sheet แต่เปลี่ยนมาทำให้มันเชื่อมกับแอปแล้วเราก็มาลงในมือถือแทนอะไรอย่างนี้
ครับ ซึ่งที่พูดมาทั้งหมดเนี่ย full code ทำได้หมดแต่ว่าอาจจะมี
อืม
gap อย่างที่บอกไป
อืมอืม
เลเวลในการทำถ้าเกิดเชี่ยวชาญก็อาจจะทำได้เร็วใน full code แต่ถ้าเกิดไม่เชี่ยวชาญเลยมาเทียบกันอะ
อืมอืม
no code low code ก็เร็วกว่าเยอะ
ก็คือจริงๆอ่ะเหมือนแต่ละระบบเนาะเราก็สามารถเหมือนแบบดูความเป็นไปได้ลด scope แต่บางอย่างอ่ะเข้าใจว่ามันอาจจะลด scope ไม่ได้บางบางอันมันก็ต้อง
อืม
scope เท่านั้นหรือมันอาจจะต้องไป
อ่า
full code จริงๆก่อนตั้งแต่แรก
อาจจะต้องแบบว่าความต้องการของเราจริงๆว่าฟีเจอร์ A ฟีเจอร์ B คือสิ่งที่เป็น key ของเจ้าตัวแอปตัวนี้ที่เราจะทำมันก็จะทำให้เห็นภาพชัดเจนว่าอ๋อฉันจะการจะทำสิ่งนี้อยู่นะอะไรเงี้ยไม่ได้ทำแบบฟุ้งๆไปก่อน
อืมโอเค โอ งั้นพอมาถึงตรงนี้เนี่ยพี่คิดว่ามันมีคำถามหนึ่งที่น่าจะต่อเนื่องกันได้เลยก็คือแล้วเมื่อไหร่ล่ะที่เรารู้สึกว่าเราจะต้องเลือกใช้
อืม
full code ในการทำแอปพลิเคชันหรือเมื่อไหร่ที่เราจะรู้สึกว่าเออเราเลือกใช้แค่
อืม
low code no code ก็พออะไรเงี้ยไม่ต้องไปถึง full code นอกจากเรื่องของความต้องการที่เราคุยกันเมื่อกี้นี้มันมีปัจจัยอื่นอีกไหมที่เรารู้สึกว่าต้องเอามาคิดในการที่จะดูว่าตอนไหนที่เราจะใช้มันดีอะไรอย่างงี้
อืมอืมอืม ผมว่าที่สำคัญรองลงมาจากการที่จะเลือกตามความต้องการเนาะก็คือใครทำ
อืม อ่า
คนที่เป็นโค้ดกับคนที่ไม่เป็นโค้ดมาทำ full code ก็ผลลัพธ์ก็แตกต่างกันแหละคนที่ไม่เป็นเลยก็คือ
อืมอืม
bye bye เนาะแต่ว่าพอรู้แล้วว่าคนที่มาทำเนี่ยไม่มีพื้นฐานการเขียนโค้ดมาก่อนหรือไม่มีพื้นฐานการเป็นโปรแกรมเมอร์มาก่อนก็ทำให้ตัดสินใจง่ายขึ้นมากๆแล้วแหละ
อืม อ่าอ่า
ว่าว่าจะไปทางไหนที่สำคัญไม่แพ้กันก็คืองบประมาณ
อ่าเงินในกระเป๋า
ใช่เออผมคิดว่าและเชื่อว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นก็คือการเขียน
นั่นเอง
full code งบน่าจะสูงกว่า
อ่าแน่นอนแหละ
แน่ๆอยู่แล้วแน่ๆอยู่แล้วถ้างบเยอะและอยากจะต้องการ custom ได้เยอะๆแล้วมีคนอยู่ในมืออยู่แล้วจะไป full code ได้เลยไม่มีปัญหา
อืมอืม
ฉันรวยแต่ว่าถ้าแบบเก็บหอมรอมริบว่า เอส เอ็ม อี พี่น่าจะนึกออก เอส เอ็ม
อ่าอ่าอ่า
อีมันต้องหมุนเงินอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบเอาเงินมาลงตุ้มกับแอปที่ไม่รู้จะทำกำไรได้หรือเปล่าหมดเป็นแสนๆหรืออาจจะหลักล้านอะไรอย่างเงี้ยครับก็อาจจะไม่คุ้มเป็นหนึ่งใน
อืม
choice ที่เอาไว้ช่วยตัดสินใจสุดท้ายก็คือทำแล้วเนี่ยมีคนดูแลระบบไหมอาจจะเป็นอีกอีกส่วนหนึ่งเพราะว่าเอาคุณลองนึกภาพนะครับไปทำ
อ๋อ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 
full code เนี่ยจู่ๆวันหนึ่งไอ้เจ้าคนที่ทำโค้ดให้เรา
เอออาจจะแบบหายไปออกไป
อะไรอย่างเงี้ยก็ อ่าอะไรได้หมดทุกเคสที่เขาจะไม่อยู่แล้วเนี่ยเราดูแลต่อได้ไหมหรือเราหาคนมาดูแลต่อได้ไหมล่ะเออถ้าเราอ่านโค้ดเป็นก็ได้ก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าอ่ะสมมติเราเป็นแบบเจ้าของธุรกิจเปิดร้านกาแฟอย่างเงี้ยสมมตินะ
อ่าประมาณนี้ อืม อืม อ่าอ่า
เปิดร้านกาแฟอยากทำแอปเล็กๆน้อยๆของตัวเองหรืออะไรก็ตามอ่านโค้ดไม่เป็นทำเป็นแต่กาแฟอะไรอย่างเงี้ยก็อาจต้องพิจารณาแล้วแบบเฮ้ย
อืม อื
ปัจจัยที่ช่วยตัดสินใจแล้วกัน
อืมจากปัจจัยแต่กลายเป็นปัญหาถ้าเกิดเราทำไม่เป็น
ว่าแบบ เออ เอออะไรอย่างเงี้ยอ้าวสุดท้ายไม่มีใคร
เออ
maintenance config ต่อไม่เป็น maintenance ต่อต่อเซิร์ฟเวอร์ยังไงต่อ user domain ไม่เป็น
อืมอืม
เชื่อมกับ host ไม่เป็นไม่รู้เรื่อง ไอ พี ไม่รู้เรื่องการเชื่อมโดเมนเลยอะไรเงี้ยก็ยาก
อื
ถ้าเกิดใช้ฝั่ง
ม
no code low code เนี่ยก็มีโอกาสมากกว่า learning curve น้อยกว่า
ตอนงั้นสรุปง่ายๆก็อย่างเมื่อกี้ถ้าอ่าดูจากที่น้องนิวพูดมาก็จะมีเรื่องของความต้องการเนาะมีเรื่องว่าแบบสรุปแล้วใครเป็นคนทำ
ครับ อืม
อ่าถ้าคนอื่นทำได้
เราก็ทำได้
ก็ให้เขาทำ ให้เขาทำเราไม่ทำอันเหนื่อย
เราก็ต้องฝึกด้วยสิเออต้องฝึกนะถ้าให้ดีคนจะฝึกด้วยแต่ถ้าไม่ไหวก็ไม่เป็นไรก็เอาให้คนที่เขาทำเป็น
อ๋อเราฝึกอ๋อโอเค โอเค อ๋ออ๋อ อ่าโอเคก็ดูว่าใครทำแล้วก็ดูเรื่องเงินดูเรื่องงบว่าเอ้ยเรามีต้นทุนประมาณไหนถ้าสมมติว่าเรามีเงินทุนพร้อมอยากลงไปเลยตั้งแต่แรกมันก็มันก็ถือเป็นเหมือนการลงทุนที่คุ้มค่าหมายถึงว่ามันถ้ามันมีระบบที่ดีตั้งแต่แรกมันก็โอเคอะไรเงี้ยแต่อาจจะใช้ทุนสูงถ้าเกิดเรามีเราก็
ครับ อืม อืมใช่
support ไปตรงนั้นได้แต่ถ้าเกิดยังไม่มีก็เริ่มจากระบบเล็กๆก่อน
ถ้าถูกหวยก็ทำ full code เลยครับ
แล้วถูกหวยพี่ไม่ทำแล้ว <laughs> แล้วก็เมื่อกี้ก็คือเรื่องของอะไรนะ maintenance การบำรุงรักษา
อ่าใช่ครับ
ทีนี้ตัว maintenance เนี่ยสมมุติว่าพี่ทำเป็นแอปเล็กๆก่อนอย่างเงี้ยมันจะมีปัญหาในอนาคตในการแบบที่สมมุติว่าพี่เริ่มจากการใช้งาน
ครับ
low code no code มันจะมีปัญหาเยอะไหมนะที่วันหนึ่งที่พี่มีเงินและมีเงินมีต้นทุนแล้วแล้วพี่อยากกระโดดเข้าไปเป็น
อืม
full code เนี่ยมันจะแบบ transfer ไปมันมัน maintenance ยากกว่าเดิมไหมหรืออะไรไหม
ต้องบอกว่าจริงๆอ่ะถ้าเอาเบื้องหลังการทำงานเลยนะเอาแบบว่าถ้าเอาในเชิงระบบคอมพิวเตอร์เลยมันทำงานเหมือนกันแต่การใช้งานอ่ะในการ maintenance อ่ะไม่เหมือนกันเลย
อื
ดังนั้นผมเลยคิดว่าถ้าจะ
ม
transfer ไปเนี่ยยากมันเหมือนทำของขึ้นมาใหม่เลยครับพี่มี
อ๋อ
สมมติเรามีเรามี low code no code แอปหนึ่งชื่อแอประบบจัดการสต็อกสินค้าสมมติ
อืม อืมอืม
ในร้านอย่างเงี้ยที่ทำด้วย low code no code เนาะวันนึงบอกว่าฉันจะ convert สิ่งนี้หรือว่าเปลี่ยนสิ่งเนี้ย
เออเออ
ไปเป็น full code คนที่จะทำ full code ตรงเนี้ยถ้าคนที่รู้กระบวนการเนาะจะเริ่มใหม่ตั้งแต่เก็บความต้องการ
อ่าสุดท้ายมันก็จะวน
มัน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 ต้องวนกลับมาเพราะว่าอ่ะถ้าเกิดเราเป็นเจ้าของเนี่ยก็อาจจะไม่เท่าไหร่ความต้องการเนี่ยก็เราอาจจะรู้อยู่แล้วแต่สุดท้ายเราต้องขึ้นใหม่อยู่ดีเพราะว่าตัว
อืมอืม
low code no code คือเราหยิบจับสิ่งนี้มาต่อกับสิ่งนี้เป็นสิ่งที่มีคนสร้างมาอยู่แล้ว แต่ว่าการเขียนโค้ดคือเราเริ่มจากศูนย์ได้เลยเริ่มจากศูนย์แล้วก็ค่อยๆก่อร่างขึ้นมาอะไรเงี้ยเหมือนสร้างบ้านใหม่ครับ
อืม อืมอืมอืม
อ่า อ๋อนึกคำนิยามออกแล้วการใช้ low code no code อะเหมือนไปเช่าบ้าน
อ่าอ่า
แต่ว่าการการใช้ full code อะเหมือนกับสร้างบ้านใหม่
อ๋อ
เออของผมประมาณนี้แล้วกันอาจจะไม่เป๊ะแต่ว่าให้พอเห็นภาพมากขึ้น
เออแล้วเราแล้วเราซื้อบ้านเก่าแล้วเราต่อต่อไม่ได้
ซื้อบ้านเก่าต่อเติมก็ได้แต่ว่าอาจจะมีปัญหาบ้านเก่าทำอะไรบ้างก็ไม่รู้ไงอ่ายัดไส้อะไรอะไรมาหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อโอเคมันอาจจะแบบ โอเคบ้านนั้นมันอาจจะแบบเป็นบ้านผุๆพังๆอะไรอย่างงี้อ่าโอเคประมาณนี้มันมีมันพอจะมี
เอออะไรประมาณนั้นนะครับ
use case จริงๆไหมนะที่เราจะมาลองดูกันได้ว่าอันเนี้ยเราใช้
อืม
full code ไปเลยหรือว่าแบบอันนี้เราใช้แค่ low code no code เรามาลองดูเรามีแบบ use case จริงกันไหม
อืมได้ได้ ก็ ก็เดี๋ยวเดี๋ยวโชว์ให้คุณผู้ชมดูเลยนะครับวันนี้เราเตรียมกันมาด้วย
โอเคเดี๋ยว ได้งั้นเดี๋ยวเรามาลองดูอ่า use case จริงๆว่าเฮ้ยอันเนี้ยเราใช้
ครับ
full code ก็ได้หรือจริงๆถ้าเกิดเอาจะเอาไป adapt ทำ low code no code เนี่ยมันทำได้ยังไงบ้างก็เดี๋ยวไปดูกันครับ
ครับ
โอเค ทีนี้พอมาลองดู use case จริง นิวมี use case จริงอะไรมาแบบลอง
อันนี้อันนี้เลยครับก็นะครับเป็นเว็บไซต์ที่อ่าไม่ได้ไม่ได้เผยแพร่อะไรนะครับ แต่ว่ามีฟังก์ชันการใช้งานจริง
อืม
ๆ ได้นะครับ ให้ดูก่อนอันนี้ก็คือหน้าเว็บปกตินั่นแหละนะครับ อันนี้จะเห็นว่าเปิดผ่านเบราว์เซอร์ปกติเลยนะครับ แล้วก็เขียนผ่านโค้ดด้วยเครื่องมือที่ชื่อว่า Next.js นะไม่รู้จักไม่เป็นไร แล้วมันทำงานยังไงไอ้เจ้าตัวนี้ก็คือเหมือนกับว่าเราสามารถอัปโหลด พี ดี เอฟ ได้ครับ
อ่า
อัปโหลด พี ดี เอฟ ใบแจ้งหนี้ แล้วเดี๋ยวเขาจะสามารถ analyze ได้ว่าเป็นจากที่ไหนเป็นใบแจ้งหนี้ของอะไร เดี๋ยวให้แต่ว่าก่อนจะ
อ๋อ
demo ให้ดูเดี๋ยวให้ดูหน้าตาดูอันนี้ครับของฝั่งโค้ดนี่
คือ
อ่าใจเย็นๆก็จริงๆมันคือถ้าใครอ่านออกก็จะอ่านออกเนาะก็จริงๆมันคือแบบเอช
อืม
ที เอ็ม แอล แล้วก็ผสมผสมกันหลายๆอย่าง เดี๋ยวผมจะลองแก้ให้ดูแล้วกัน สมมติว่าที่บอกว่า custom ได้เยอะคือยังไงใช่ไหม
อืม
สมมติว่าเฮ้ยวันนี้คืนดีผมไม่เอาแล้วไม่เอาคำว่า invoice analyzer แล้ว
อืม
อยากจะแก้เป็นแบบ invoice analyze เฉยๆ ไม่เอา R อ่า low code no code ก็อาจจะแก้ได้หรืออะไรตามแต่แต่ว่า
อืมเรา ไปตัดไปแก้เทคได้
อาจจะแก้ได้ใช่ไหม แต่ว่าสมมติอยากจะแก้มากกว่านี้ อย่างเช่น แก้คำในปุ่ม หรือว่าแก้อย่างอื่นที่มันเป็นอ่าอย่างเช่นปุ่มเนี้ย
อืมอืม แก้ texture ปุ่มอะไรอย่างนี้อ่ารูปแบบ
อ่าใช่หรือเปลี่ยนเปลี่ยนสีเราลองเปลี่ยนสีให้ดูแล้วกันนะ
อืมอืม
สมมติว่าอัปโหลด invoice card title ตัวนี้อ่าสมมติว่าผมลอง บี จี red อ่าอะไรแบบนี้สมมติว่าอยากมีไอ้หน้าตาอะไรแบบนี้ขึ้นมา
อ่า
สมมติว่าอยากสมมติว่าอยากแล้วกันวันวันนี้
อ่าสมมติว่าเราอยากโอเค
เอ่ออะไรอย่างเงี้ยก็ก็ทำได้เห็นไหมแก้ได้เลยเออเราจะแก้สไตล์มันได้
เออ
หรือว่าอ่ะ
อืม
อยากจะแก้เป็นอย่างอื่น สีอื่นก็ยังได้นะ เช่นแบบเอาสีอะไรดีเลือกมาสีหนึ่งครับ
อะไรดีล่ะ
ม่วงไหม
ม่วงเออ ultraviolet
อ่าม่วงม่วงม่วง อ่าเราเราลองแก้ที่มันเป็น
อย่างนี้
background จริงๆเลยดีกว่า ลองไปที่ตัวนี้
อ่า
เอ่อตัวตัวตัวนี้ตัวนี้ นี่เห็นไหมครับ
อืมซึ่งในความเป็นจริงก็พวก
เนี่ยสีม่วง
low code no code บางอย่างมันไม่สามารถแก้ได้แบบ customize ได้ขนาดนี้เนาะเพราะพูดในผม
ใช่ อันนี้อันนี้คือแค่แก้ฝั่งหน้าที่แสดงผลเท่านั้น ยังไม่ได้พูดถึง functional เลย การทำงานเบื้องหลังที่ถามว่ามันทำอะไรได้ใช่ไหมอ่าสมมติว่าอันนี้มี
อืม
plugin ตัวหนึ่งนะครับที่เป็นตัว demo เจ้าไฟล์ invoice
อืม
อ่าผมก็อัปโหลด
ในวันนี้เข้าไป
อ่า analyze invoice
fail
อ่าเพราะว่าไม่ได้ run backend อยู่ ถ้าเรา run backend ด้วยอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะทำงานได้
อ๋อ
นี่เห็นไหมครับ
อ่า
มาแล้วเนี่ยก็
มันก็จะออกมาเป็นข้อมูลนี้เลย
ใช่ อันนี้คือเป็นการทำงานเห็นไหมมันจะแบ่งสองส่วนก็คือหน้าบ้านกับหลังบ้านหน้าบ้านน่ะคือส่วนหน้ากากที่เราเห็นส่วนหลังบ้านก็คือตัวประมวลผลว่าไอ้เจ้าใบแจ้งหนี้อันเนี้ยคือแบบเนี้ย vendor name ชื่ออะไร customer name ชื่ออะไรแล้วก็ invoice total เท่าไหร่ไอ้ถ้าเราอัปโหลด invoice ขึ้นไปเราก็สามารถมาแยกอันนี้ได้ จริงๆมันจะมีเก็บ record ไปด้วยว่าเราอัพอะไรไปบ้างก็ export ออกมาได้อะไรอย่างเงี้ยทำการตลาดต่อได้หรือว่าอันนี้จะเป็นฝั่งบัญชีซะมากกว่า
เฮ้ยจริงๆไอ้สรุปอันเนี้ยเราเอาใบอินวอยไปให้ เอ ไอ สรุปให้ก็ได้ก็จริงแต่ว่าเรื่องระบบหลังบ้านเลยสุดท้ายก็ยังต้องพึ่ง
อืม
full code อยู่ถ้าเกิดสมมติว่าเราอยากได้ฟีเจอร์อะไรที่มัน
ใช่สมมติว่าอ่าอยากสมมติอยากสมมติจู่ๆอยากจะเพิ่มอะไรเงี้ยมี dashboard ขึ้นมาทำไง
ตอบโจทย์หรือว่าตามความต้องการ อื ม นะเราก็ต้อง
อ่าอะไรเงี้ยก็อ่า no code low code ก็ทำได้อ่าสมมติมีเพิ่มเข้าไปอีกมีเพิ่มเข้าไปอีกเพิ่มเข้าไปอีก
เพิ่มใหม่
low code no code รองรับหรือเปล่าอันนี้ก็ต้องลองดู
อืม โอเคงั้นมาที่ของพี่กันบ้างดีกว่า อันเนี้ยเป็นอันหนึ่งที่มันเป็นเหมือน flow อัตโนมัติแล้วกันก็คือเป็นเป็นระบบที่บอกว่าถ้าเกิดมีการอัปโหลดพวกอ่าโปรโมชั่นต่างๆเนี่ยเข้ามาใน
อืม
Google Sheet อ่า Google Sheet ตัวนี้ปุ๊บมันจะส่งอีเมลเนี่ยโปรโมชั่นที่พี่อัปเดตเนี่ยไปหาลูกค้าโดยอัตโนมัติงั้นเดี๋ยวลองเดี๋ยวพี่ทำให้ดูอ่ะพี่ลองกรอกเป็นข้อมูลของนิวแล้วกันเนาะ
อ๋อ ครับจริงก็เมื่อกี้ save มาแล้ว
อืมชึบอ่า
อ่าอีเมลถูกครับ
โอเคกด save นี้เสร็จปุ๊บพอมาปุ๊บเราก็มากด run แค่อีกทีเดียว มันก็จะมีส่งมาแบบนี้เลยอ่ะเดี๋ยวลองดูอีเมลว่าเข้าไหมแต่อีกสักแป๊บนึงน่าจะเข้าแล้วนะเดี๋ยว
อ่าอ๋อนี่นี่นี่มาแล้ว
เนี่ยลองเข้าไปเช็คเมลว่าแบบว่ามีอีเมลส่งเข้ามาไหม
อ่านี่นี่นี่โปรโมชั่นพิเศษสำหรับคุณสินค้าโน้ตบุ๊กราคาสามหมื่นโปรโมชั่นลดเก้าสิบเปอร์เซ็นต์
อ่า อ่า อ่าเนี่ยมันก็จะเป็นเหมือนกับมันก็จะมีบอกว่าโอเค ตรงเนี้ยไอตัว flow เนี่ยมันจะทำการดึงข้อมูลจากฝั่ง Google Sheet เนาะแล้วก็ไปส่งเป็นของ
อ๋อนี่ก็คือมี operation บอกหมดเลย
ตัว Gmail ใช่ใช่มันก็จะมีบอกอัปเดตหมดเลยว่าตัว
อืม
flow เนี้ยมันเป็นไงทีนี้ ถ้าเกิดเป็นอย่างนี้เนี่ยก็คือพี่ทำใน low code no code ได้ก็จริงเนาะแต่หมายถึงว่าจริงมันก็สามารถถ้าเราพูดถึงเราจะเพิ่ม scope ให้มันเป็นของ full code มันก็ทำได้ถูกไหม
ได้เหมือนกันครับ
อ่าโอเค หรืออย่างของ Power Automate เงี้ยพี่ก็จะมีเหมือนกับเป็นตัว flow อนุมัติการลางานอัตโนมัติ ซึ่งอันนี้เนี่ยก็จะเป็นเหมือนแบบเมื่อมีคนส่งฟอร์มขออนุมัติลางานมา
อ่ะ
ใช่ไหมมันก็จะแบบส่งอีเมลเข้าไปที่อีเมลโดยอัตโนมัติ แล้วคนที่มีตำแหน่งในการอนุมัติการลางานก็สามารถทำได้เหมือนกัน จริงๆ อันนี้ก็คือก็สามารถเอาไป adapt เป็น full code ได้เหมือนกันเนาะก็คือไม่ต้องมาใช้ตัวนี้เนาะ
อืมใช่ครับ ใช่ใช่ใช่
อืมหรือแล้วอย่างอันนี้เราอย่างเช่นสมมติว่าอันนี้เป็น flow ที่แบบพี่อะเคยทำเป็นเหมือนกับประมาณว่าเราเนี่ยอยากให้ ChatGPT
อ่าโอ้เดี๋ยวนี้ทำได้ถึงขนาดนี้แล้วเหรอ
สรุปอีเมล อ่าใช่ก็คือแบบอันนี้เป็น flow ให้เขาแบบว่าสรุปข้อมูลแล้วก็ส่งอีเมลมาให้เรา
โอ้ โอ้อันนี้ดีมากเลยเพราะว่าจริงๆฝั่ง full code เขาก็ทำเหมือนกันก็ไม่คิดว่าฝั่งแบบ
อืม
low กับ no เนี่ยจะมาถึง
อ่าแบบนี้นี่เองมามาดูอีกหนึ่ง
ขั้นนี้แล้วสุดยอด
use case ได้ว่าเป็น use case สุดท้ายแล้วกันที่แบบอยากให้ลองดูก็คือ อย่างอันนี้ของ Tech Ninja เองเนี่ยเคยมีสอน flow เนาะด้วยการทำ AppSheet มันก็ไม่เชิงเป็น flow มันคือแอปพลิเคชันที่แบบในองค์กรสามารถเอาไปใช้งานได้
อ่า
ซึ่งมันเป็นแอปลงลางาน
อ่าฮะ
อ่าเนี่ยเนี่ยอย่างข้อมูลตรงนี้เราก็ไม่ได้เป็นการสร้างเองมาอัตโนมัติอะไรขนาดนั้น ก็คือหมายถึงว่าเราเนี่ยบันทึกข้อมูลมาจาก Google Sheet ที่จากปกติเนี่ยเราอาจจะมีการลงข้อมูลเองแต่เนี้ย
อ๋อ ก็คือใส่เอาไว้ในแบบสมมติใน่แต่ละคอลัมน์ใช่ไหมว่าอันนี้คืออันนี้คือคืออ่า
ใช ใช่แล้วตัวเนี้ยเราก็ add มันเข้ามาในตัวของ AppSheet ได้ ซึ่งพอมันออกมาเนี่ยมันก็จะมีเราสามารถมาตั้งค่าพวก type ต่างๆ แล้วมันก็จะมาเปลี่ยนเป็นแบบเป็น list เป็นช่องกรอกเป็นปุ่มให้เรา
อ๋อก็คือมันดูให้ด้วย
ใช่ แล้วนอกจากนี้เนี่ยในโทรศัพท์มือถือก็สามารถใช้งานได้เหมือนกันแบบเป๊ะๆเลย
อ๋อก็คือมันมันมันกลายมาเป็นอ๋อนี่คือหน้าจอโทรศัพท์อยู่แล้วแล้วมันก็คือมันกลายมาเป็นหน้านี้เลย
อ่าใช่แล้วอันนี้ก็คือ ถูกต้องอ่า อาร์ โอ วี เด้งมาแล้วอ่าช่วยหน่อย
เล่นเล่นไหมตอนนี้ไม่ได้โอเคถ่ายอยู่
อืมไม่ได้ดูเบ็ด อ่าเนี่ยประมาณนี้
อ๋อโอเค ครับ
อ่างั้นอันนี้แสดงว่าอย่างแอปลางานเงี้ยสมมติว่าพี่ทำเสร็จนี้ก็คือองค์กรเล็กๆสามารถเริ่มจากตรงนี้ได้ แต่ถ้าเกิดอยากได้แบบเป็นตัวแอปจริง
อืม
ๆ หรือว่าแบบเป็น full code เนี่ยก็สามารถแบบไปอันนี้ได้เหมือนกันเนาะ
ใช่ก็คือทั้งหมดที่พูดมาเมื่อกี้ full code ทำได้หมดเลย
อ่า
อ่าแต่ว่าเนี่ยไม่ได้ไม่ได้ง่ายแบบนี้แน่นอนคือไม่ได้ไม่ได้มี
อ่างั้น
ของไม่ได้พร้อมสำหรับทำเท่าอ่ะ เพราะว่าเหมือนแอปอย่าง AppSheet อย่างเงี้ยคือมันแบบ ready to จะเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว
อ่าอย่างของพี่เนี่ยพี่มองว่ารู้ส่วนตัวพี่นะที่รู้สึกว่ายากสุดก็แบบดูต้องเขียนโค้ดเยอะสุดก็คือแค่ตรงนี้คือมันเป็นการเขียนสูตรเพื่อ
อ๋อ ครับ อ่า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 
บอกว่าให้ให้ตัวแอปเนี่ยมันคำนวณวันลาคงเหลือให้หน่อยว่าตอนที่เรากำลังใส่วันที่ไปเพื่อจะลางานเนี่ยจำนวนวันที่เราจะลาเนี่ยมันแบบเราเรามีโควต้าเหลือพอไหมถ้าไม่พอเนี่ยมันสามารถขึ้น
อืม อืม นี่
error ได้ซึ่งปกติเนี่ยอันนี้พี่เห็นมันก็แค่ใช้ if ใช้แบบการค้นหาข้อมูลแบบปกติ
อืม
ทีนี้พอเราเห็นภาพประมาณนี้แล้วเนาะตัวอย่างของ use case ต่างๆเนี่ยจริงๆทุกคนก็น่าจะพอเข้าใจหรือว่าเห็นภาพเหมือนกับเราแล้วเนาะว่าเมื่อไหร่ที่เราควรจะเลือกใช้งาน full code เมื่อไหร่ที่เราควรจะเลือกใช้งาน low code no code ก็เพียงพอจริงๆก็ขึ้นอยู่กับเป้าหมายของแต่ละองค์กรแล้วกันเนาะว่าจริงๆอยากได้แอปพลิเคชัน scope ประมาณไหนหรือมีต้นทุนประมาณไหนถ้าเกิดมีงบน้อยหรือว่ามีทีมที่ยังไม่ค่อยเชี่ยวชาญมากอาจจะลองเริ่มต้นจากตัว
อืม อืม ครับ
low code no code ไปก่อนแต่ถ้าเกิดสมมติว่ามีงบประมาณแล้วมีทีมที่เชี่ยวชาญแล้วจะกระโดดไป full code เลยมันก็สามารถทำได้เช่นกันเนาะ
ใช่ครับ ก็ไม่จำเป็นจะต้องเป็น full code เสมอไปนะครับ เราดูเวลาเนาะ time frame ที่เรามีโจทย์ที่เราต้องการว่าเราต้องการอะไร
อืม
แล้วก็หลักๆก็คืองบประมาณแล้วก็คนนะครับ อันนี้คือสิ่งที่สำคัญที่ต้องพิจารณาร่วมด้วย
อืม อืมโอเคแล้วก็ส่วนใครที่ยังไม่เคยลองใช้งาน
ครับ
low code no code มาก่อนหรือว่าเพิ่งจะมารู้จักจากคลิปนี้เนี่ยอยากลองมาใช้งานเนี่ยสามารถลองไปใช้งานดูได้นะเพราะว่าจริงๆเนี่ยมันคือใครทำก็ได้มันไม่จำเป็นต้องเป็นคนที่มีทักษะการ
อืม ใช่ใช่
coding มาก่อนเนาะก็อาจจะไปลองได้แล้วก็ถ้าเกิดสมมติว่าองค์กรไหนเนี่ยที่อยากได้ระบบอยากพัฒนาระบบแต่ว่าเอ้ยมันไม่มีทีมผู้เชี่ยวชาญจริงหรือไม่มีความรู้ตรงนั้นจริงๆเนี่ยก็สามารถติดต่อให้เราเนี่ยเข้าไปช่วยเหลือได้เช่นกัน
อืม อย่างตอนนี้ของทาง BorntoDev เองก็มีคอร์สเรียนออนไลน์นะครับอยู่เยอะแยะมากมายเลย
อืม
ถ้าเกิดฟังมาถึงเมื่อกี้แล้ว แล้วอยากจะแบบ upskill นะครับการเขียนโค้ดขอขอขายเขียนโค้ดนิดนึง
อืมอืม อ่าได้ได้เอา
นะครับ full code มาเลยนะครับ
มา
เราก็มีอย่างสายทำเว็บเนี่ยเรามีตั้งแต่ Intro to JavaScript Introduction to JavaScript ที่เป็นภาษา
อืม
programming ของฝั่งเว็บเนาะ เอช ที เอ็ม แอล ซี เอส เอส เราก็มี แล้วก็รวมไปถึง Front End กับ Back End ที่แยกกันทำงานหน้าบ้านกับหลังบ้าน ก็มี
อืม
แยกให้เหมือนกันเป็นคอร์สออนไลน์นะครับ หรือนอกจากนี้ถ้าเกิดสนใจแบบสายเกมอะไรแบบเนี้ยนะครับ ก็มีคอร์สเรียนของสายเกมเหมือนกัน ก็ถ้าเกิดสนใจเนี่ยไปดูได้ที่ school dot borntodev dot com หรือมากกว่านั้นครับ
อ๋อ
อันนี้เมื่อกี้เรียนออนไลน์ใช่ไหม ถ้าอยากจะเจอจะเจอหน้ากันครับพี่มีแบบ on-site
อ่าโอเค โอ้ยอ๋ออยากแบบเรียนตัวต่อตัวอะไรอย่างงี้อ่ะ
อ่าอบรม ไม่ว่าจะเป็นตัวต่อตัวนะครับ หรือว่าจะจัดอบรมเป็นทีมเป็นองค์กรอะไรเงี้ย
อืมอืม
ก็ติดต่อเข้ามาได้เหมือนกันนะครับ จริงๆเรามีออกแบบคอร์สสำหรับองค์กรโดยเฉพาะเผื่อมีความต้องการอะไรที่เป็นเฉพาะด้านนั้นๆนะครับ
อืม
ก็ลองติดต่อเข้ามาดูก่อนได้นะครับที่
อ่า
campaign dot borntodev dot com นะครับ slash training นั่นเองครับ
อ่าหรือลิงก์เนี่ยเดี๋ยวเราจะแปะไว้ใต้คลิปนะถ้าเกิดสมมติว่าใครอ่านไม่ทันหรือว่าใครพิมพ์ตามไม่ทันก็กดลิงก์ที่ด้านล่างใต้คลิปได้เลยหรือถ้าเกิดใครเนี่ยอยากพัฒนาขายบ้างอ่าพัฒนาไม่ยอม
ได้ครับ อืม ครับ อ่า อ่า เชิญเลยครับ
โอเค ถ้าเกิดใครเนี่ยอยากได้ skill ในการพัฒนาหรือว่าอยากได้ระบบแบบที่เป็น no code low code
อืม
หรือว่าอยากได้พวกตระกูลพวกเป็น productive smart office เนี่ยก็สามารถติดต่อทางทีม Tech Ninja ได้เหมือนกันนะ โดยสามารถเข้าไปดูรายละเอียดได้ที่เว็บไซต์ tech ninja dot in dot th ได้เลยนะ ตรงนั้นเนี่ยก็จะมีทั้งคอร์สเรียน ซึ่งคอร์สเรียนเนี่ยก็สามารถเรียนได้แบบ
อืม
เดี่ยวๆก็มาได้ หรือว่าจะเป็นองค์กรอยากได้คอร์สเรียนไปอบรมก็ได้หรือว่า
อืม อ่า
ถ้าอยากได้ให้เราไปพัฒนา solution ให้เนี่ยเราก็สามารถทำได้เช่นกัน แล้วก่อนจากกันไปนะครับวันนี้เนี่ยก็อยากเชิญชวนทุกคนแล้วกันนะครับว่าถ้ามีเครื่องมือตัวไหนที่ใช้งานแล้ว work หรือว่าน่าสนใจไม่ว่าจะเป็น full code low code หรือ no code เนี่ยถ้าอยากมาแชร์กันนะก็สามารถมาคอมเมนต์บอกกันได้ข้างใต้อีกเหมือนกันนะครับแล้วก็ก่อนไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับพวกเราด้วยอันนี้ช่องทางของ BorntoDev ก็มีทั้ง YouTube Facebook TikTok ของ
ครับ
Tech Ninja เองก็มีเหมือนกันทั้ง
ครับ
YouTube Facebook TikTok เหมือนกันเลย ก็อย่าลืมมาติดตามพวกเราเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับและในวันนี้เนี่ยเราทั้งสองคนก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ